สวัสดีเอฟซีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาจะมารีวิวกันกองกองวันมักโคเด้อตัวนี้เนาะจะมาเบิ่งนํากันเด้อ แสงเนี่ตัวนี้จะเท่าบางแสงเนี้ยมีมิด้อห่อกรองเนาะไม่ไม่เด้อมันจะเป็นเงินซื้อมักโคเนาะตัวนี้นี่จะเป็นเงินซีถึงเงินหกเท่าเนาะกันซูมเด้อตัวนี้เนาะจะเป็นกันซูมนั้นเลนจะเป็นซีซีซีสิบสีมิลเนาะจะเป็น AFP เด้อ มันจะถึงส <ics> ินี่นอมันจะอันปับลาถึงมันหกล้อยลน่ะที่นา่นน้าเล่น4ีมิลพูดีงามเนะถ้าน้าเล่นห้าสิมิลละมันจะใหญ่กว่านี้นจะีใหญ่เงาเนีึ่งคืบกับหนิ้วน่ะหนึงคือกับหนิ้ว đưa xíu xíu hơn này, con ngàm đây luôn nha, con tôi này xíu mà thích lại lạy ngàm มันจะมีน็อตจับตัวนี้เด้ดเนาะหน้าอันท่อตัวนี้จะเป็นประมาณสามสิบมิลเนาะตัวนี้นะมึงจะอันเบิง้งเส้นเลงเนาะเราจะซูบเบิง้งเส้นเลงให้เบิ้งเด้อมาเป็นอยู่ได้เนาะเส้นเลงห้องมันเนาะ Tôi xin lên có mảnh đi nó bừng mùa hình này đi nè như đưa xin lên của mình nữa จะเป็นขยายกัน z o o ที่สุดแล้วหน่อยเป็นใบก้อยพุดหน่อย นจะเป็นข้า,า,ง,า,นขางนีต่มซูมเ้องามเ้อเนาะมึงเนอขาก้องเนี่ยะตัวนี้จะเป็นฝากระโดดนอ่เนาะน้าเลนตัวนี้จะเป็น44มิลทึกใจะอะไรเนาะถ้าเบิง่งนจิตไทมเบิ่งประมาณอีกมือหนึ่งทรงมือนี่เนาะมันจะมีของใหม่มา ันจะมีเมเนะเมของมันนะตัวนี้จะเป็นลูกเนาะมันจะมีตัวเมมันมาเนาะจะมารีวิวห้อเบ่งด้อมันจะเป็นอันพีซีพีเวียดนามเนาะจะใส่พีซีพีไปอีกระยะหนึ่งเด้ส่วงนี้บ่มีย่างยิงเนาะลูกของมันจุดเะสองเอลามันราคาขึ้นสูงเบาไวเนาะ ในเหล่านี้เงินบาทขึ้นเงินเงินกีฟเฟอร์แลยเงินบาทมันจะราคามันจะสูงขึ้นเงินกิฟเฟอแล้วมันจะราคามันจะแพงขึ้นบวไหวเนาะบวไหวเลื้องเงินรู้ของมันแต่ปืนลมนี้มันมันมันก็มีบรรท่าไล่บรรท่าเนาะเพราะว่าปืนลมนี่มันจะมีจุดเสียที่ปืนมันก็นักไล่ซุปมันก็ซุปเมยเนาะ ຍິງສັດໃຫຍ່มันก็บ่ค่อยได้ใจปานใดคนັຍໍາมันก็บ่ปานใดเนาะຕ່ວງນີเฮาກໍົດອົຍິປລົມไปກອນນາະຍານດທີเหมาะສົມຍິງກິດ LA เฮาຈຶ່ຍິງຕໍ່ຊ່ວเฮาພັກไปຊ້ PSP ກ່ອນເນາບິ່ປມານມີມືนึง2ມືເນາະ p p ມາອດแล้วາຈະບິ່ດີຮາປກບລ เฮายิงบ่ก่กลุ่มนะ FC ทุกคนชวยบอกกันแน่เนาะชวยบอกอันวิธีปรับกองให้มันยิงให้ได้กลุ่มดีเนาะเพราะว่าเทื่อแล้วนะปีแล้วนี่เฮาซื้อได้บอกนึงมาแล้วมันยิงบ่กกลุ่มบ่ฮู้ว่าเป็นนํายงเนาะเป็นนําลุงนํานักบ่ได้หรือว่าเป็นนําลุมเฮาปรับมันบ่บ่ถึงบ่ถึใส่น้ําหนักของปืนแล้วก็บ่ฮู้เนาะเทื่อนี้จะเป็นเทื่อที่2เด้ ถ้าอิปมะมือหนึ่งสองมือมาฮอตเขาจะรีวิวให้เบิ้งมาจะเป็นยิงนกกินมังไห้เนาะจะรีวิวยิงนกกินมังคห้มมวนท่นเป๊ะสีทุกคนเดย้เบิ้งเนาะตัวนี้ขาจับมันจะมีซื้อห้องมันเลยเนาะปกติขาจับอันเตลารุ่นที่เราเคยใช้พันมันมันจำบ่มีซื้อห้องวันมากโคเนาะอ่านบปรพีดก็มันก็จะซื้อมากโคนี่แหละ จะมีโลโก้ของมันเนาะเดี๋ยวนี้มันจะมีโลโก้กับมันจะมีเงินมันจะมีตัวอันนี้นะอยู่นี้มันจะมีน็อตจับจับอยู่นี้เนาะจัเป็นบอลที่เราซูมนี่นะขึ้นกับมันความสะดวกของเราเนาะแต่ว่าเราใส่ตัวนี้เวลาเข้าปั๊มมันจะเกาะนี่เกาะนั้นมันดื้บ้างเนาะนี่เนาะมันจะเป็นอันกระเจที่เปิด ฟ้าปรั๊บไซขวาเนาะตัวนี้นะเอาไซอันเหรียญบาทก็ไซก็ได้เนาะหรือว่ามันจะมีกระเจี๊ยองมันต่างหากมาน่ะมันจะมีตัวนี้เด้เนาะตัวนี้อันไซด้านค้างอันปรับเจปรับมันปรับลานะเนาะมันจะมีกระเจีเอวตัวน้อยๆนิดนี้เด้ปรั๊บยี่นี้เนาะกระเจีเอวนะฮันนอนจับเพื่อมันแน่นดีเนาะรุ่นนี้มันจำบ่มีไฟเลยรุ่นนี้นะ รุ่นที่อันเฮาใช้พันมาใช้ันนั้นมันจะมีไฟเนาะแต่ว่ารุ่นนี้บ่มีไฟบ่มีไฟก็ได้เนาะส่วนลายเฮาก,ก็บ่ได้ยิงกลางคืนตลอดเนาะยินแต่ลางเว้นเนาะ่นลายกอกตัวนี้ชึกใจหลยายเด้อบ่ใหญ่บ่ยาเนาะกบ่นักปานใดในี่พอดีทึกใจเนาะเบิง่ง PCP มาฮอตแล้วเขาจะรีวิวยิงให้เบิ้งว่ามันจะได้ผลบอเนาะอดได้นอนบนหลับแล้วอยากให้กัน PCP มาฮอตวบๆเนาะจะรีวิวให้ FC ทุกคนได้เบิง้งอีกบนบน อีกโมดนปันใด้เราจะได้เห็นเส้นเลงกับเขาไปยิงนกให้เบิรงเนาะฝากกดไลค์กดแชรกก์กดติดตามให้ในผ่านเด้ออีกสามสี่มือ้อเขาจะไปยิงนกกินมักไายเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาเก็บอุปกรณ์แล้วเนาะประมาณสี่ห้ามือ้อจะได้เห็นในผ่านยิงนกกินมักไายให้เราทุกคนได้เบิรงน้ำกันเนาะ